สบายดีพี่น้องกับสบายดีทันผู้สมไดเอฟซีมดสุขสุขคนเด้อไปดีพี่น้องผมมีตู้เบิดเธอเลย่บาสวยมือเนี่อม่เสียมาเห็ดกินให้กินพี่น้องเลยเฮ้ยตู้อะมเฮ้ยตู้อนไรได้เฮ้ยตู้ลำพงหน่อยนอยได้สับไปใช่หะหลเพื่อนเนี่ยเนา เบาก่แห้งคัดอยดนตูน้มามาสบายดีพี่น้องบายสบายดีพี่น,อน้องเนเมี้วได้คล้องฝากพี่น้องมือนี้ามี้ห่อได้คล้องฝากอันนี้แหวนเบาก่ใส่กินนี่นะเอออันนี้ขาดเลยนมี้นี่นะฝา,า,ากมาแต่ใส้แตท่ท้ายอ,อ่บนนี่นะ โอ้มีขัาเสือกันฟ้นผัวนี่แนวซับพี่น้องเอียงอันนี้นะเออตาิคักแม่แบบนี้คาว่างามในเสือนะใส่เอวสูงสงขสรนข้าวเนียวก็ได้คม่ได้เอวสูง่างพี่น้องงามพี่น้องเลยหญ้าเมียวเขาสวยเสมอ นี่เป็นแฟนคุณก็งามแฟนก็งามเอาแข่เขาหมดบารนบอสวยได้มีแฟนแหละบาสวยสิป้าไปใส่กับไปน้ำกันสนอเพีงแบบ่าใส่เนีเสียวห้าวพี่น้องเลยม่เห็นกินสุกินหมือนห่อนบอเอาไปใ่พวมือนี่นะ บ่ได้ไปใช้บ่เออบ่ยิ๋งเด้บ่ตลาดมื้อนี้เอาไปน้อแม่มื้อนี้กะักค่บ่ออเกันกับนางป้าขนาดอันยาเมียวเราไปูมือเราก็ยังขาวอ่ะมาแนมาแนมตัวเองขนาดเครื่องบ่อยู่ตลาดขนาดเฮาขายเคอยู่ตลาดปาไม่สว้าสฮ ก็ลาดีดำแจ้านะเลยค่ะเจ้วนะข้าวเนาะแล้วคนข้าวเพิ่งแต่คออุสัรสนุนยังไมทังการอ่ะยาวแดงว่จอมมี่เพื่นไปนั่ตลอดอเบาไก่กันยังเอาไว้ในห้องแก๊สหนึ่งจุกกระป๋องแต่ละบงพอนอนรับซื้้ออเาไวหนี่ะ

อันซุดๆเลยนะวันวันที่ชิมหาวบห้กายทีナナナナナ่ชิบหาเดือนซิบ mm ูซ hmm. ้า hm, ยูดฟ่าย์ิวผู้ชาย์แมนบอกผู้ชายไปเองเลยกับผู้ชายอัน ตังกะันเือเย็นัเยเย็นาแล้วเอาสินั่งนี่บ่บัะนี่นะมึเสียอันบ่ได้กินไหมกินได้บ่กินแล้วแหละกินไหมขนมกินแม่น่าขนมนี่สื่อมาไถั อ้าวบ้าสวยเมียเจ้าหนผ่้หญิงหรือผู้ชายสันทานนนบันเนี่ยม่ท่านเห็นค่ะเออขื้นทานันนแต่วาที่ตังนีงงเออเมีคะอันจะคื้อ่าไ้ผู้ชายนี้เนาะสำคัญเแล้วนเดือนเดียวกันเ่านั่นละไปมาเนี่ยแ้วซีือกันอันนี้ไรอ่ร้านยาจอมสีอืม อันนั้นตองนันนั้นว่าเล่าเป็นปอบนั่นมีเงินคนลูกเล่าว่าลูกเล่าบอกวังดีเราหิกกันกบลูกเราแล้วแล้วใส่หลายแม่แม่ลืมม่ใหญ่ปะมีใหญ่ระคิดกันเรืเงินหาพันอยจมตีทียบอยไปซอยเนี่ยเนี้ย อ้ยไม่ไรอมันเป็นเพื่อนให้ลงนึงมาเห็ดอันนี้ือไไ่โรนาเพียงอีางเดที่โฆษณามันุม่าเหย่ยนี้บางทีก็ซับใหม่กยาัหาอีพ้นไม่อีพ้นเห็ดบ้านั่นเดียวนี่มันหายคนเราบงโฆษณาได้แล้วนก็ได้ผลนะา่ามืดเตรียมตัวจ้าทุกคนเสาเอืยพี่น้องเยสวยสวย

ไอแบงเือยสวยอยู <Pract> <ől> ่ล <t ả m> ูกสวยอยู่บ <t ả m> hey ้าลูกหัวแล้วเือยสวยบะมของไงป็นไขมุนตลอดเนาะเป็นอัตโนมัติเลยมั้น่า แต่แ๋ยวขาายังมันยูซําเก่านะูข้าวแรงต้นุ้มต้นยัหนีโซศัป็ยูยนี้ตลอดว,วางม,นส,ามนสั่นจะในกระแบเบิดอีกครเฮิร์อดอีกอันนี้นมาใส่แบดแบดใส่เบดจินดาเอ้ยให้นอมาเอาขนมนอน เอาขนมเอาขนามใหนน่าออกไปเอาช้องทงนะเอาให้เอยน้เอาขน,าน,าน,านมนะไอ้บแบ้งมาลุงมะม่เอาแป้งทุจา้าทุจ้าเร็วทุจ้าเร็วชิว่ะไ้กินแล้ววันนี้นะ เออแม่แม่เยยงอีกมาเอออ้ยนะอพี่น้องคลิปนี้กับสิเดคอลาเดือพกันไม่คลิปหนาเลยจ้าสบายดีจ้า เ่ข้าเป็นจอสดนี่นี่เออข้าไปยัมมน่เจออเอขายาัอัเสบนะเข้มเาบว่าเข็มไหมเออเจ้นยมใช่ไหม เสาวเอือยพี่น้อง,ง er. เอลยสวยสวย,สวยสวยเอาเลยพี่น้องคลิปนี้กับสิเด็กคอราเดือพอกันไหมคลิปหน้าเลยจ้าสบายดีจ้า